สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ไพลินติวฟรีนะคะ วันนี้พี่ไพลินจะมาติวในเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะ พูดอีกครั้งนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือ หนึ่ง โมเลกุล สอง โมเลกุล และหลายโมเลกุลนะคะ ซึ่งหนึ่งโมเลกุลสามารถเรียกได้ว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์นะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์นะคะ มีอยู่สามชนิดนั่นก็คือกลูโคส แลคโตส เอ้ย เอาใหม่ กาแลคโตส และฟรุกโตสนะคะ ขออภัยค่ะ ซึ่งทั้งสามชนิดนี้นะคะ สามารถเรียกสูตรทางเคมีได้ว่า ซี หก เอช สิบสอง โอ หก หรือที่เรารู้จักกันในนามกลูโคสนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สองโมเลกุลนะคะ สองโมเลกุลสามารถเรียกได้ว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือไดแซคคาไรด์ ค่ะ ซึ่งมีอยู่สามชนิดเช่นกันค่ะ คือมอลโตส ซูโครส และแลคโตสนะคะ ทั้งสามชนิดนี้นะคะ เกิดจากการผสมของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวค่ะ มอลโตสเกิดจากการผสมของ กลูโคสบวกกับกลูโคส ซูโครสเท่ากับ กลูโคสบวกกับฟรุกโตส และแลคโตสเกิดจากการผสมของกลูโคสบวกกับกาแลคโตสค่ะ มาต่อกันที่หลายโมเลกุลเลยนะคะ น้ำตาลหลายโมเลกุลนะคะ ก็สามารถเรียกอีกอย่างได้ว่าโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ซึ่งโพลีนะคะแปลว่าหลายค่ะ โมโนหนึ่ง ไดสอง โพลีหลาย โอเคค่ะ โพลีแซคคาไรด์มีอยู่สามชนิดนั่นก็คือแป้งนะคะ แป้งที่สำคัญคือกินได้นะคะ แป้งก็จะมีอยู่สองชนิดเหมือนกัน อะไมเลสกับอะไมโลเพคตินนะคะ ซึ่ง ชนิดที่สองคือไกลโคเจน พบได้ในแป้งในสัตว์นะคะ ชนิดที่สามคือเซลลูโลส พบได้ในผนังเซลล์พืชค่ะ และพี่ไพลินก็จะเสริมน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้นะคะว่า น้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ มีสูตรทางเคมีคือ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง และ โอ สิบเอ็ด เอ๊ะ ทำไมมันไม่เป็น ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสี่ โอ สิบสอง ล่ะคะพี่ไพลิน เพราะว่ามันดึงไปใช้กับน้ำหรือ เอช ทู โอ เกิดจากผสมการผสมของไฮโดรเจนสองโมเลกุลและออกซิเจนหนึ่งโมเลกุลค่ะ ก็เลยโดนตัดไปนะคะ จาก ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสี่ โอ สิบสอง ก็จะกลายเป็น ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด บวก เอช ทู โอ ค่ะ สำหรับวันนี้พี่ไพลินก็ได้ติวเรื่องคาร์โบไฮเดรตไปแล้วนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้พี่ไพลินแต่งชุดเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ และถ้ามีข้อติชมใดๆสามารถคอมเมนต์บอกกันเลยได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ไพลินขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกัน อี พี สอง ค่ะ